ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NW Real Estate 78 นะครับวันนี้เราจะพาไปดูนะครับบ้านและก็ที่ดินด้วยนะครับน้องแมมราคาถูกนะครับติดถนนดำเลยใช่ไหมครับน้องแมม
ใช่ค่ะแปลงนี้เป็นทำเลค้าขายนะคะบ้านพร้อมที่ดินนะคะเนื้อที่1ไร่20ตารางวาจะตั้งอยู่ที่บ้านสนวนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ใกล้ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาด้วยนะคะ
ใช่ครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่กันบนถนนสุรนารายณ์นะครับหรือทางหลวงหมายเลข205นะครับ ฝั่งมุ่งหน้าเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นคือถนนวงแหวนนะครับทางหลวงหมายเลข290นะครับผมหรือถนนวงแหวนรอบเมืองจังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางไปชมอสังหาของเรานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้กับถนนวงแหวนแค่400เมตรใช่ไหมคะแล้วพี่นัทดู GPS แล้วเขาก็เลยจะต้องให้เราขึ้นวงแหวนแล้วคะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางทางใช้เส้นทางวงแหวนนะครับซึ่งถนนวงแหวนรอบเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยไปได้หลายที่เลยนะครับน้องแหม่ม
อ่า ใช่ค่ะพี่นัท
การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับถ้าวิ่งไปทางซ้ายเนี่ยก็จะไปทะลุของถนนหมายเลข204หรือถนนรอบเมืองนะครับบายพาสจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับขึ้น M6 เข้ากรุงเทพสะดวกสบายมากๆเลย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันบนถนนสุรนารายณ์205เนี่ยค่ะเขาบอกว่าถนนวงแหวน290แล้วก็มุ่งหน้าไปมอเตอร์เวย์ได้ด้วยนะคะตอนนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะเดินทางขึ้นถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาแหม่มมาจากอำเภอโนนไทยนะคะการเดินทางของแหม่มกับพี่นัทก็คือมาจากตำบลกำปังอำเภอโนนไทยนะคะมุ่งหน้าจะไปดูบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่1ไร่20ตารางวาตอนนี้เราชิดซ้ายแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผมนี่เราก็ขึ้นถนนวงแหวนรอบเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือทางหลวงหมายเลข290กันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเราจะไป205 ก็ได้ใช่ไหมคะพี่นัทที่เราเข้าตรงทางบ้านโกรกหนองไข่น้ำแต่ในเมื่อเขาบอกว่าบ้านหลังนี้อยู่ใกล้วงแหวน290เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทางถนนวงแหวนนะคะซึ่งถนนวงแหวนนี้นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะบอกว่าไปพิมายได้ไปบุรีรัมย์ไปขอนแก่นได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ครับน้องแหม่มรู้ไหมครับว่าจากแปลงอสังหาของเรานะครับถึงถนนสุรนารายณ์เนี่ยวัดด้วย
ค่ะ
GPS ที่เราวิ่งนะครับประมาณ 7.9 กม.นะครับบวกลบก็คือ
ค่ะ
8 กม.นั่นเองนะครับ
7.9 กิโลเมตรเท่านั้นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางอยู่บนถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปของ NW Real Estate 78 อยู่นะคะ วันนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะจาก NW Real Estate 78 ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ภูมิใจนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่นะคะ 20 ตารางวา เขาบอกว่ามุ่งหน้าไปทางนี้ก็ไปอำเภอโนนสูงได้นะคะ ตอนนี้เราจะไปดูบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่ 20 ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านสนวนหมู่ที่ 4 ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ใช่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่นัทนะครับใช้ความเร็วอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็อยากให้ทางท่านผู้ชมนะครับได้ชมนะครับบรรยากาศสองฟากฝั่งทางนะครับโดยละเอียดที่สุดนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ ค่ะ
เสมือนว่าเดินทางมาชมด้วยตัวท่านผู้ชมเองเลย
ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้มีป้ายบอกทางว่าถ้าเราไปโนนสูงนะคะ 20 กิโลเมตรเท่านั้นก็คือใช้ถนนวงแหวน 290 ได้ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะไปโนนสูงเนี่ยเราต้องไปถนนมิตรภาพตรงแยกไฟแดงจอหอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าแบบเคยไปโนนสูงอยู่นะคะ แต่ตอนนี้คือเราใช้วงแหวนได้เลย ถ้าเรามาจากตัวอำเภอโนนไทยนะคะ อย่างของแบบเนี่ยจะอยู่ตำบลกำปัง ก็จะเป็นเขตที่ติดกับตำบลด่านจาก แล้วก็ติดกับตำบลโคกสูงของอำเภอเมือง ฉะนั้นโคราชเนี่ยตอนนี้โอ้โหการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม นี่คือถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ขาที่จะไปขอนแก่นได้นะคะเชื่อมต่อไปขอนแก่นไปโนนสูงพิมาย
ใช่ครับ เขาเรียกว่าวิ่งแบบสบายๆกันเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะตอนนี้เราขับช้าๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราไม่ได้ใช้ความเร็วแบบเยอะนะคะ ค่อยๆเดินทางไปให้คุณผู้ชมได้เห็นวิวทิวทัศน์นะคะ รอบๆด้วย ตอนนี้เราก็เดินทางแบบสบายๆนะคะ ฝนไม่ตกแดดกำลังดีเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ 4 โมงเย็นนะคะ 4 โมงครึ่งแล้ว คุณผู้ชมที่ต้องการบ้านพร้อมที่ดินในเขตอำเภอเมืองนะคะ แปลงนี้คือเป็นเขตอำเภอเมืองแล้วที่ดินระดับ 1 ไร่เนี่ยถือว่าเยอะนะคะพี่นัท
ใช่ครับ
แล้วได้บ้านแล้วขายราคานี้แบบจะบอกว่าถูกมากๆนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่ 20 ตารางวาเขตอำเภอเมือง ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ คุ้มมาก
ใช่ครับน้องแหม่มก็สามารถที่จะเข้าเมืองได้นะครับหรือไปห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็คือเซ็นทรัลใช่ไหมคะน้องแหม่มเซ็นทรัลโคราชนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ใกล้ๆเลยก็จะเป็นเซ็นทรัล
การเดินทางเนี่ย สะดวกสบายมากๆท่านผู้ชมครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทำเลบ้านกับที่ดินนะครับติดถนนดำใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ เป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านต่างๆนะคะ ก็คือ ตรงที่เราขายอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าบ้านสนวน แต่ก็เชื่อมต่อไปที่ บ้านอื่นๆของตำบลหนองไข่น้ำได้ด้วย
ใช่ครับก็การเดินทางเนี่ยจากถนนสุรนารายณ์มาเนี่ยครับน้องแหม่มครับก็เดินทางแบบว่าสะดวกมากๆเลยนะครับผมการเดินทางแบบโอ้โห น้องแมมเห็นถนนไหมครับว่ากว้างขวางมากเลย
ใช่กว้างมากรถไม่ติดแน่นอนเพราะว่าเราการเดินทางของเราเนี่ยอยู่ที่ วงแหวน 290 นะคะเชื่อมต่อไปหลายเส้นทางในทั่วโคราชคุณผู้ชมเห็นบ้านหลังสีฟ้าๆไหมคะซ้ายมือเดี๋ยวนี้เขานิยมมาทำบ้านสวนกันก็คือเขาไม่ได้แบบไปอยู่แบบ ใกล้ๆชุมชนมากแล้วเดี๋ยวนี้คนชอบขยับขยายออกมานอกเมืองแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถนนน่ะสะดวกอยู่แล้วนะคะเราจะไปห้างไปโรงพยาบาลนะคะหรือว่าไปศูนย์ราชการหรือว่าอะไรเนี่ยเดินทางได้สะดวกแล้วที่สำคัญโคราชนะคะตลาดเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ
ตลาดนี่แน่นไปทุกตลาดเลยนะคะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นตลาดศูนย์การค้านะครับแล้วก็
ค่ะ
ที่จับจ่ายใช้สอยนะครับสะดวกสบายเลยนะครับ
เยอะมากใช่แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ บ้านหรือที่ดินนะครับที่เรากำลังจะไปดูเนี่ยทำเลเนี่ยสามารถที่จะค้าขายได้ด้วยนะครับน้องแมม
ใช่ค่ะ คือในพิกัดที่เราดูเนี่ยเป็นทำเลติดกับถนนดำทำเลค้าขาย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพวิดีโอนะคะ มาฝากคุณผู้ชมว่าเป็นทำเลค้าขายเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเองเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้แบบการันตีคุณผู้ชมได้ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เนื้อที่1ไร่20ตารางวา ที่แหม่มนำเสนอว่าเป็นบ้านอยู่ที่เขตอำเภอเมืองนะคะทำเลขายของได้จริงหรือเปล่า ติดถนนดำสะดวกสบายขนาดไหนนะคะคุณผู้ชม ที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระหว่างที่เรากำลังเดินทางชมวิวทิวทัศน์ไปนะคะ เนื้อที่1ไร่20ตารางวา จะตั้งอยู่ที่บ้านสนวนหมู่ 4 เป็นเทศบาลตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา แล้วเราก็มีที่ดินในเขตของหนองไข่น้ำที่ใกล้ๆกับเมืองเนี่ยก็คือถือว่าเป็นทำเลที่ดีเลยนะคะพี่นัท
ใช่ครับน้องแหม่มครับ
วันนี้ถ้ามีเวลาจะพาไปชมที่เปล่าด้วยอันนี้แบบโปรยเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าที่เปล่าก็เนื้อที่ประมาณ 134 ตารางวานะคะ ที่เปล่าที่สำหรับปลูกบ้านก็มีเช่นเดียวกัน ส่วนวันนี้ตั้งใจเลยนะคะ ก็คือจะพาไปดูบ้านก่อน ไปดูบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่1ไร่20 ตารางวา หรือ 420 ตารางวา เขตอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ
ใช่ครับน้องแหม่มสังเกตไหมครับว่า
ค่ะ
ประชาชนนะครับเริ่มใช้ทาง ลูกวงแหวนกันมากขึ้นแล้วนะครับน้องแหม่มเห็นไหมครับขาวิ่งมาจาก
วงแหวน ใช่ใช่
โนนสูงเนี่ยน้องแหม่มเห็นไหมครับรถวิ่งมาเยอะมากเลย
ถูกต้อง เยอะ ใช่พี่นัทสังเกตเพราะว่าเมื่อก่อนประมาณช่วงปีก่อนๆนะคะพี่นัทปี2ปีหรือเปล่าที่เราขายที่ดินขามทะเลสอที่พันดุงนะคะคุณผู้ชมเราก็จะขึ้นวงแหวนตอนนั้นรู้สึกว่าเราแบบฉายเดี่ยวมากไม่ค่อยมีเพื่อนร่วมทางเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดใช้งานเป็นบางจุดนะคะแต่ตอนนี้แบบว่าคล้ายๆจะเป็นเหมือนบายพาสแล้ว
ถูกต้องค่ะน้องแหม่ม
นะคะ เหมือนจะเริ่มเยอะเหมือนบายพาส204แล้วก็คือ
ใช่ครับมีห้างร้านมาตั้งนะครับร้านขายของอะไรมันเริ่มมาตั้งแล้วน้องแหม่มครับโทษนะครับพอถึงเนี่ยทางสามแยกเนี่ยนะครับให้ชะลอความเร็วนะครับ
สะดวกอะค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
เตรียมเลี้ยวเข้าไปทางด้านซ้ายมือนะครับผม
โอ้นี่ไง ค่ะโอ้พี่นัทเร็วมาก
ใช่ไหมคะน้องแหม่ม
บ้านสนวนเร็วมากเลยคุณผู้ชมคะแบบยังไม่เคยมาทางนี้เลยนะคะนี่มาพร้อมกับคุณผู้ชมเลยนะคะก็คือเส้นทางที่เราจะมาบ้านสนวนเนี่ยเรามาจากวงแหวน290จุดนี้ถึงบ้านแค่400เมตรตามพิกัดที่คำนวณไว้จริงๆไปทางวัดโค้งกระชายได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ ใช่
นี่เราเข้ามาบ้านสนวนแล้ว
ถูกต้องครับน้องแหม่มครับใกล้มากเลย
โอ้ใกล้มากพี่นัท
และถนนเห็นไหมครับน้องแหม่มครับเห็นชุมชนเห็นถนนราดยางนะครับเนี่ยทำเลดีแล้วก็บ้านหลังนี้อยู่ต้นซอยเลยนะครับน้องแหม่ม
ค่ะ ค่ะ โอ้ใกล้มาก ใช
ก็สามารถที่จะ
่
ทำเลอย่างที่แจ้งไปนะครับค้าขายได้
โอ้ใกล้มากพี่นะคะ
เอะ แปลงนี้มีน้ำมีไฟครบแล้วใช่ไหมครับน้องแหม่ม
เรียบร้อยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเดี๋ยวขอแอบบอกคุณผู้ชมดีกว่าแต่ว่าอะไรนะคือลูกค้าที่เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขามีความโชคดีนะคะแต่อันนี้เดี๋ยวขอคุยเป็นแบบเวลาลูกค้าสนใจแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังดีกว่า
ว้าว เหรอคะ
<laughs> เขามีโชคมีลาภก็แล้วกันสำหรับเจ้าของบ้านที่เจ้าของคนก่อนหน้านี้แล้วก็คนปัจจุบันเขามีโชคมีลาภ
น้อง แหม่มโทษนะครับน้องแหม่มยังคุยไม่จบเลยเราถึงแล้วนะครับนี่อยู่ทางด้านขวามือนี้เองนะครับน้องแหม่มนี่นะครับผม
ค่ะ จริงปะคะพี่นัท อ๋อนี่นะคะอู้พี่นัทเร็วมากยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย
เร็วมากใช่ไหมคะน้องแหม่ม
<laughs> พี่นัทแบบยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราลงไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะครับ
<laughs> ถึงแล้วค่ะ